สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ของการคืนรูปสามมิติครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นการเขียนงานครับ เหมือนเดิมครับ เราไปที่ New นะครับ วันนี้เราจะทำงาน part เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่าหน่วยเราเป็นหน่วยอะไรนะครับ โดยไปที่ตรงนี้นะครับ มุมด้านล่างนะครับ ตอนนี้หน่วยของอาจารย์นะครับเป็นมิลลิเมตรนะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าของใครยังเป็นนิ้วนะครับหรือเซนติเมตรหรือเมตรอยู่ให้เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรนะครับนะครับ จากนั้นนะครับในการเขียนงานนะครับ เราก็เลือกที่ระนาบที่เราต้องการเขียนก่อนนะครับ อาจารย์เลือกที่ Front View นะครับ จากนั้นไปคลิกคำสั่งแถบคำสั่งตรง Ribbon Bar นะครับ ตรง Feature นะครับ เลือกคำสั่งที่นะครับชื่อว่า extrude boss base นะครับคำสั่งวันนี้นะครับจะมีอยู่ สอง ตัวคือ extrude boss base แล้วก็ revolute นะครับ boss base นะครับ extrude boss base นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะมาที่ระนาบที่เราเลือกไว้นะครับ อาจารย์คลิก rectangle นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ คลิกเมาส์กลางค้างไว้นะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ เป็นสามมิติ จากนั้นนะครับลองใช้คำสั่งถูกนะครับ จากนั้นนะครับกดเครื่องหมายถูกครับคำสั่งนะครับ extrude boss base ก็จะทำการดำเนินการขึ้นนะครับนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เพิ่มความหนาไปเท่าไหร่นะครับ หรือใช้เมาส์คลิกก็ได้นะครับ ใน option แรกนะครับ ต่อมาครับ option ที่สองนะครับ up to vertex นะครับ up to vertex up to surface นะครับ offset from surface แล้วก็ up to body นะครับ ใช้ในกรณีที่เรามีชิ้นงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้อาจารย์จะยังไม่กล่าวถึงนะครับ ลองมาดูที่ mid plane ดูบ้างนะครับ mid plane ก็คือการยืดนะครับชิ้นงานออกไปนะครับ โดยนับจากตรงกลางนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถยืดออกไปได้นะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย นะครับ จะใช้การพิมพ์ก็ได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของ mid plane จากนั้นครับ สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มองข้ามไม่ได้นะครับ ก็คือการทำนะครับตัว draft นะครับ draft ก็คือการทำให้มุมมีการมุมเอียงนะครับ เช่นอาจารย์คลิกตรง draft ปุ๊บทำมุมหนึ่งองศานะครับ ถ้าเรามาดูวิวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับงานที่มีการ extrude นะครับ มีการทำมุมนะครับนะครับ พออาจารย์เลือกมุมออกมาครับ ก็จะเห็นงานที่มีมุมนะครับ ในกรณีที่เป็น inner นะครับ ถ้าเป็น outer นะครับจะเอา ลักษณะของงานก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเลือกตัว นะครับตัว draft นะครับ อันนี้อาจารย์จะปิดก่อนครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งครับ ตรง thin feature นะครับ ก็คือเลือกให้เป็นลักษณะของผนังบางนะครับ วัสดุผนังบาง เช่น เราต้องการทำท่อนะครับทำท่อ นะครับ เรา extrude ออกมาครับ สมมติท่อใช้วัสดุที่หนาอยู่ หนึ่งจุดห้า มิล กดเครื่องหมายถูกครับ เราก็จะได้ท่อขนาด หนึ่งจุดห้า มิล ยังไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ
ในส่วนต่อมานะครับ เป็นการใช้เครื่องมือที่เรียกนะครับ ว่าเป็น evaluate นะครับ evaluate คือการหาค่านะครับ ในโปรแกรม SolidWorks จะสามารถเช็คได้หลายรูปแบบมากนะครับ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากให้นักศึกษาใช้เป็นก่อนนะครับ ก็คือตัว measure นะครับ หรือตัวเทปตัวเนี้ย นะครับ สามารถเช็คได้ครับ สามารถเช็คได้นะครับ ว่าตรงนี้ความยาว นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหกเจ็ด ความยาวนี้ ห้าร้อย นะครับ ความ ระยะทางจากผิวนี้นะครับ เราต้องมาเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้าเราจะเริ่มวัดใหม่ กดคลิกขวาเคลียร์นะครับ ระยะจากผิวบนถึงผิวล่าง มาคลิกสองผิวครับ เขาก็จะบอกระยะจากผิวบนถึงผิวล่างก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จุดหกเจ็ด มิล นะครับ อันนี้เราก็สามารถเช็คได้ทุกอย่าง นะครับ ต่อมาครับ เป็นในแถบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Mass Property นะครับ Mass Property นะครับ จะ เป็นตัวที่วัดทุกอย่างนะครับ แต่ก่อนที่จะวัดได้นะครับ เราต้องกำหนดคุณสมบัติของวัสดุตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ การกำหนดครับ คลิกขวาที่ตัว Part นะครับ เลือก Material นะครับ อาจารย์เลือก Plain Carbon Steel นะครับ Plain Carbon Steel นะครับ เพื่อกำหนดตัว นะครับ คุณสมบัติของตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เห็นไหมครับ สะท้อนแสงด้วยนะครับ จากนั้นมาเลือกที่ Mass Property ครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็ จะทำการแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า นะครับ ว่าคุณสมบัติของวัสดุตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหนาแน่น น้ำหนัก ปริมาตรนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ จุดศูนย์กลางมวลนะครับ ทุกอย่างนะครับ เราจะสามารถเช็คได้หมด นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนหน่วยนะครับ จากหน่วย กรัมนะครับ เป็นหน่วยของกิโลกรัมนะครับ เราก็มาที่ Option นะครับ เลือกที่ Use Custom Setting นะครับ เลือกเป็นกิโลกรัมนะครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหน่วยของกิโลกรัม นะครับ แสดงว่านะครับ ตัวท่อเหล็กตัวนี้หนักทั้งหมด สามจุดเจ็ดแปด กิโลกรัม เป็นไงฮะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะครับ หลังจากที่น้องๆนะครับได้เขียนตัวนี้แล้วนะครับ อาจารย์ขออนุญาตลบไปก่อนนะครับ ถ้าเราจะทำการลบที่ผ่านมานะครับ คลิกขวาแล้วกด delete นะครับคำสั่งต่อไปอ่ะพอ delete ปุ๊บก็ยังติดคำสั่ง sketch อยู่นะครับ อาจารย์ก็ delete อีกครั้งนะครับ โอเคครับคำสั่งต่อไปนะครับ เป็น revolve นะครับ revolve boss base นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เลือกระนาบที่เราต้องการที่จะร่างนะครับ อาจารย์เลือก front plane นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระนาบ front plane นะครับ อาจารย์นะครับเลือกที่จะเขียนนะครับ เอาอะไรดีเอ่ย เอาเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ วงกลมนะครับ อาจารย์เลือกวงกลม เขียนวงกลมนะครับ โดยที่วงกลมนะครับของอาจารย์มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สัก ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ มีระยะจากจุด origin อยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้เป็น fully defined หรือยังครับนะครับ สังเกตนักศึกษาเห็นว่ายังเป็นสีน้ำเงินอยู่ นั่นหมายถึงอะไรครับ วงกลมเราสามารถยังสามารถเคลื่อนที่ได้อยู่นะครับ ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อยู่ สิ่งที่เราต้องมากำหนดก็คือนะครับความสัมพันธ์นะครับของการร่างนะครับ อาจารย์ต้องการให้มันอยู่ในแนวนะครับระดับแนวเดียวกับจุด origin อาจารย์ก็กดคลิก origin หนึ่งครั้ง กด Ctrl ค้างไว้ คลิก origin อีกหนึ่งครั้งนะครับนะครับ ตัวความสัมพันธ์ก็จะขึ้นมาครับ อาจารย์เลือกเป็นครับความสัมพันธ์ตรงนี้เป็น horizontal นะครับ horizontal เรียบร้อยครับ กดโอเค ตอนนี้เป็น fully defined นะครับ ตอนนี้เป็นสีดำแล้ว จากนั้นครับ ฟังก์ชันนะครับ eru revolve boss base นะครับจำเป็นจะต้องมีเส้นอ้างอิง อาจารย์มาสร้างเส้นอ้างอิงก่อน จากนั้นเส้นอ้างอิงนี้จะเป็นเส้นจริงไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้เป็นเส้นร่างนะครับ การทำเป็นเส้นร่างโดยการคลิกขวาเลือก construction geometry นะครับ หรือเราสามารถคลิกซ้ายแล้วมาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าน้องๆนะครับ ต้องการใช้นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับอาจารย์กดเครื่องหมายถูกครับครับ โปรแกรมก็ทำการ revolve ที่เป็นโดนัทให้อาจารย์ทันทีนะครับ หรือใครจะทำโดนัทเป็นแบบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ โดนัทเป็นครึ่งเดียวนะครับ อาจารย์ก็มา control ที่ตรงนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นไหมครับ โดยที่โดนัทตรงนี้นะครับ สามารถเลือกเป็น Thin Feature ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการเลือกให้มันผนังบางกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ ผนังสัก ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตให้เป็น สามร้อยหกสิบ กดโอเคครับ อ่า เป็นโดนัทแท่งเหล็กอย่างนี้ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ นะครับ เราลองเช็ค เช็คนิดนึงครับ โดนัทนี้หนักเท่าไหร่ มาที่แถบ evaluate นะครับ Mass Property นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ลองคำนวณดูนะครับ น้ำหนักคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัม ถ้าหน่วยกิโลกรัมแล้วมันมองไม่เห็นนะครับ มองไม่ชัด เราก็เปลี่ยนหน่วยคืนครับ เป็นหน่วยของกรัมเหมือนเดิมกดโอเคนะครับ แสดงว่าโดนัทเหล็กตัวนี้ครับ หนักอยู่ที่นะครับ เท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ กรัมนะครับ เป็นไงครับ สองคำสั่งนี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับ อี พี นี้